สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะครับ เวลาเราพูดถึงเรื่องการทหาร หรือว่าแสนยานุภาพกองทัพเนี่ย ภาพจำของคนส่วนใหญ่เลย ก็มักจะเป็นพวกอาวุธหนักๆนะครับ รถถัง เครื่องบินรบ เรือรบอะไรแบบนั้น แต่จริงๆ แล้วเนี่ยมันมีองค์ประกอบที่สำคัญมากๆ ที่อาจจะมองไม่ค่อยเห็น แต่เป็นเหมือนเออสมองของกองทัพยุคใหม่เลย ซึ่งก็คือระบบการสั่งการและควบคุม หรือที่เรียกกันว่า Command and Control ซี ทู นี่แหละครับ ตัวนี้แหละที่เป็นหัวใจสำคัญที่จะบอกว่ากองทัพนั้นมีประสิทธิภาพแค่ไหนในสนามรบจริง
ใช่เลยค่ะ คือถ้าจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆนะคะ อาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ เนี่ย ก็เหมือนแขนขากล้ามเนื้อ ที่มีความแข็งแรงทรงพลัง แต่ว่าระบบ ซี ทู หรือการสื่อสารสั่งการเนี่ย คือสมองที่คอยสั่งให้แขนขาเหล่านั้นทำงาน ทีนี้ลองคิดดูว่าถ้าสมองสั่งงานช้า หรือว่าส่งสัญญาณผิดพลาด หรือโดนรบกวนจนแบบสั่งอะไรไม่ได้เลย แขนขาที่แข็งแรงมากๆนั้นก็อาจจะเออเคลื่อนไหวสเปะสปะใช้การไม่ได้ หรืออาจจะกลายเป็นอัมพาตไปเลยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นระบบ ซี ทู ที่ดีที่เหนือกว่าเนี่ยมันสำคัญมากๆจริง ๆ ค่ะ
เรื่อง ซี ทู เนี่ยสร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจน อย่างเอ่อยุทธวิธี Blitzkrieg ของเยอรมนีในช่วงสงครามโลกครั้งที่ สอง อันนั้นก็อาศัยเรื่องการสื่อสารวิทยุที่เร็วมากๆเลยทำให้หน่วยรถถัง หน่วยทหารราบ หน่วยสนับสนุนทางอากาศประสานงานกันบุกทะลวงแนวรับของฝ่ายตรงข้ามได้แบบรวดเร็วมีประสิทธิภาพมาก หรือถ้าใกล้เข้ามาหน่อยก็อย่างสงครามอ่าวปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ตอนนั้นสหรัฐเขาใช้ระบบ Data Link เชื่อมข้อมูลทั้งเครื่องบิน เรดาร์ศูนย์บัญชาการทำให้ควบคุมฝูงบินขนาดใหญ่โจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำมาก
ถูกต้องเลยค่ะ ตัวอย่างพวกนี้มันชี้ให้เห็นว่า ระบบสื่อสารและควบคุมสั่งการที่ดีกว่าเนี่ย มันไม่ใช่แค่ทำให้เอ่อตอนรบกันแล้วเก่งขึ้นนะคะ แต่มันสร้างความได้เปรียบให้ตั้งแต่ก่อนจะเริ่มปะทะกันด้วยซ้ำอาจจะพูดได้เลยว่า ใครมีระบบ ซี ทู ที่เหนือกว่า ก็เหมือนกุมความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ที่สำคัญเอาไว้แล้ว ตั้งแต่ยังไม่เริ่มยิงนัดแรกเลยค่ะ
อื้อหือน่าสนใจมากครับ ฟังดูแล้ว ซี ทู นี่เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งกว่าแค่การมีวิทยุสื่อสารเฉยๆนะครับ งั้นในการพูดคุยเจาะลึกของเราวันนี้ เราจะลองมาสำรวจข้อมูลแล้วก็เปรียบเทียบศักยภาพด้าน ซี ทู ระหว่างประเทศไทยกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาดูนะครับ คือ สอง ประเทศนี้ถ้ามองผิวเผิน เรื่องขนาดกองทัพ หรืออาวุธบางประเภท อาจจะดูเอ่อใกล้เคียงกันในบางจุด แต่พอมาลงลึกในเรื่องสมองหรือระบบสื่อสารระบบ ซี ทู แล้วเนี่ย ข้อมูลที่เรามีมันชี้ว่ามีความแตกต่างกันอย่างเอ่อชัดเจนมากเลยทีเดียวครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ฝั่งกัมพูชาก่อนนะครับ จากข้อมูลที่เราศึกษามาเนี่ยดูเหมือนว่าระบบสื่อสารทางทหารส่วนใหญ่ของเขายังคงพึ่งพาวิทยุสื่อสารแบบ แบบอนาล็อกเป็นหลักอยู่ ซึ่งก็เป็นเทคโนโลยีที่ใช้กันมานานมากแล้วหลายสิบปีเลย ถ้าเทียบกับยุคดิจิตอลปัจจุบันก็ต้องบอกว่าค่อนข้าง ล้าสมัยไปพอสมควรเลยครับ
คือข้อจำกัดมันเยอะมาก อย่างแรกเลยที่ชัดๆ คือเรื่องคุณภาพสัญญาณ สัญญาณมันไม่ค่อยเสถียร ถูกรบกวนได้ง่าย บางทีก็มีเสียงซ่าๆ หรือสัญญาณขาดๆหายๆ ซึ่งในสนามรบเนี่ย การสื่อสารที่ไม่ชัดเจน หรือขาดหายไปเฉยๆ นี่คือเรื่องใหญ่มากนะคะ แต่ที่อาจจะเอ่อร้ายแรงกว่านั้นอีก คือประเด็นเรื่องความปลอดภัยค่ะ
ความปลอดภัย หมายถึงการดักฟังเหรอครับ
ใช่ค่ะ สัญญาณวิทยุอนาล็อกเนี่ยมันแทบจะไม่มีการเข้ารหัสข้อมูลอะไรที่ซับซ้อนเลย การดักฟังมันเลยทำได้ง่ายมากๆ คือถ้าฝ่ายตรงข้ามมีเครื่องรับวิทยุธรรมดาธรรมดาที่จูนคลื่นให้ตรงกันได้ ก็อาจจะฟังการสื่อสารได้แล้ว ยิ่งถ้าฝ่ายตรงข้ามมีเทคโนโลยีด้านการดักฟัง หรือ Signal Intelligence ที่ดีหน่อยนะคะ ก็แทบจะการันตีได้เลยว่าเอ่อข้อมูลสำคัญสำคัญอย่างแผนการเคลื่อนกำลัง พิกัดหรือคำสั่งต่างๆ มันอาจจะรั่วไหลไปถึงหูข้าศึกได้ง่ายมากๆเลยค่ะ
โอ้โห ถ้าแผนรั่วได้ง่ายขนาดนั้นเนี่ย อันตรายมากเลยนะครับในสนามรบ แล้วนอกเหนือจากเรื่องความลับรั่วไหลแล้วเนี่ย ไอ้ความล่าช้าหรือว่าโอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดในการสื่อสารแบบอนาล็อก มันส่งผลเสียในทางปฏิบัติยังไงอีกบ้างครับ คือมันไม่ใช่แค่เรื่องช้าอย่างเดียวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ช้า แต่ว่ามันเสี่ยงต่อความผิดพลาดสูงมากด้วย ลองนึกภาพตามนะคะ การส่งคำสั่งด้วยเสียงผ่านวิทยุ จากผู้บังคับบัญชาระดับสูง ลงไปยังหน่วยปฏิบัติหน้างาน มันต้องผ่านคนกลางที่เป็นเจ้าหน้าที่วิทยุหลายทอดเลยค่ะ ผู้การสั่ง พลวิทยุส่ง พลวิทยุหน่วยรับ จดบันทึก ส่งให้ผู้ปฏิบัติ แต่ละทอดเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะเอ่อฟังผิด ตีความคลาดเคลื่อน หรือบางทีสัญญาณมันไม่ชัดเจน มีเสียงรบกวนก็ฟังไม่ถนัด ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ ในข้อมูลสำคัญอย่างเช่น พิกัดเป้าหมายหรือเวลาเข้าตีเนี่ยอาจจะนำไปสู่ความเสียหายร้ายแรงได้เลยนะคะ ยิงผิดที่ผิดเวลาหรือไปผิดทาง แล้วความล่าช้าที่มันเกิดจากกระบวนการหลายขั้นตอนนี้ บวกกับความเสี่ยงที่จะผิดพลาดเนี่ย มันก็ทำให้การตอบสนองต่อสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากๆในสนามรบทำได้ไม่ค่อยทันท่วงทีเท่าที่ควรค่ะ และอีกประเด็นที่สำคัญมากๆก็คือ การที่ยังพึ่งพาระบบสื่อสารแบบนี้ที่มันแยกส่วนกันอยู่ทำให้กองทัพกัมพูชาโดยรวมแล้ว ขาดสิ่งที่เรียกว่าระบบ ซี ทู ที่มันบูรณาการกันอย่างแท้จริงค่ะ คือกองทัพบก ทัพอากาศ ทัพเรือ อาจจะสื่อสารกันได้ภายในเหล่าทัพของตัวเอง แต่ว่าการจะเชื่อมโยงข้อมูลข้ามเหล่าทัพแบบทันที หรือแบบเรียลไทม์เนี่ยมันทำได้ยากมาก ผลก็คือมันทำให้ขาดสิ่งที่เรียกว่า ภาพสถานการณ์ร่วม หรือ Common Operating Picture ซี โอ พี ซึ่งในสงครามสมัยใหม่เนี่ยการมี ซี โอ พี ถือว่าจำเป็นมากๆค่ะ
อ๋อครับครับเข้าใจแล้วครับ การที่แต่ละเหล่าทัพมองไม่เห็นภาพเดียวกันแบบทันทีเนี่ย มันก็เหมือนกับว่าต่างคนต่างรบไปในมุมของตัวเอง ขาดการประสานงานที่ดี หรือแม้แต่การจะร้องขอการสนับสนุนจากเหล่าทัพอื่น เช่น ขอยิงปืนใหญ่ หรือขอเครื่องบินมาช่วยเนี่ย มันก็จะทำได้ช้าลงไปมากเลย เพราะข้อมูลมันไม่ได้เชื่อมถึงกันทันที สมมุติเล่น ๆ นะครับ อย่างเช่น หน่วยลาดตระเวนทางบกของกัมพูชา เขาไปเจอที่ตั้งของปืนใหญ่ฝ่ายตรงข้าม หรือเจอรถถัง แล้วอยากจะให้ปืนใหญ่จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของตัวเองยิงสนับสนุน ข้อมูลเป้าหมายเนี่ยก็ต้องส่งผ่านวิทยุอนาล็อกไป อาจจะหลายทอดเลยกว่าจะถึงหน่วยยิง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด จริง ๆ เวลาที่เสียเปรียบระหว่างทางเนี่ยอาจจะเป็นหลักหลายนาทีเลยก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ อาจจะ ห้า นาที สิบ นาที หรือมากกว่านั้นก็เป็นไปได้ ซึ่งในสถานการณ์รบจริง เวลาขนาดนั้นมันนานมากนะคะ มันนานพอที่เป้าหมายอาจจะเคลื่อนที่หนีไปแล้ว หรือที่แย่กว่านั้นคือ ฝ่ายตรงข้ามอาจจะตรวจจับการส่งสัญญาณวิทยุของเราได้ แล้วก็ยิงสวนกลับมาที่หน่วยลาดตระเวน หรือที่หน่วยปืนใหญ่เราก่อนที่เราจะได้ยิงด้วยซ้ำ
โอ้โห ฟังดูเสียเปรียบเยอะเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ ความล่าช้า ความไม่แน่นอน แล้วก็ความไม่ปลอดภัยในการสื่อสารแบบนี้ ถือเป็นจุดอ่อนเชิงโครงสร้างที่สำคัญมาก ๆ เลย ในสนามรบยุคดิจิตอลแบบปัจจุบันค่ะ
ทีนี้พอเห็นภาพฝั่งกัมพูชาแล้ว ลองหันกลับมาดูฝั่งไทยบ้างครับว่า เมื่อเทียบกันแล้วเนี่ย ภาพของระบบ ซี ทู ของกองทัพไทยเราเป็นอย่างไรบ้างครับ มีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน
ค่ะสำหรับประเทศไทยนะคะก็ต้องบอกว่ามีการลงทุนแล้วก็พัฒนาระบบสื่อสารทางทหารมาอย่างต่อเนื่องนะคะ มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาใช้มากขึ้น มีระบบสื่อสารผ่านดาวเทียม และที่สำคัญมากๆเลย คือการนำระบบ Data Link เข้ามาใช้ เพื่อที่จะเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยต่างๆ แล้วก็ระหว่างเหล่าทัพเข้าด้วยกันทำให้สามารถปฏิบัติการร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
ระบบ Data Link ที่พูดถึงกันบ่อยๆ ที่เราได้ยินตามข่าวหรือในการฝึกต่างๆ เนี่ย ก็คือระบบ Link สิบหก หรือ Data Link สิบหก ใช่ไหมครับ ที่เขาบอกว่าเป็นมาตรฐานเดียวกับที่สหรัฐหรือนาโตใช้กันเลย
ใช่แล้วค่ะ ตัว Link สิบหก หรือชื่อเต็มๆ คือ Tactical Data Link สิบหก ที ดี แอล สิบหก เนี่ย เราอาจจะเปรียบเทียบได้ง่าย ๆ ว่ามันเหมือนเป็นเครือข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง แล้วก็มีความปลอดภัยสูงมากๆสำหรับใช้ในทางทหารโดยเฉพาะ หน้าที่หลักของมันก็คือการเชื่อมโยงยุทโธปกรณ์หลักๆ ที่ติดตั้งระบบนี้เข้าไว้ด้วยกันเป็นเครือข่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินขับไล่อย่าง Gripen หรือ เอฟ สิบหก ที่เราปรับปรุงให้ใช้ Link สิบหก ได้แล้ว เรือรบสำคัญสำคัญของกองทัพเรืออย่างเรือฟริเกตชุดใหม่ๆ สถานีเรดาร์ภาคพื้นดิน หรือว่าศูนย์บัญชาการและควบคุมต่างๆ ทุกอย่างนี้สามารถเชื่อมต่อเข้าสู่เครือข่าย Link สิบหก ได้หมดเลยค่ะ หัวใจสำคัญจริง ๆ ของ Link สิบหก นะคะ คือความสามารถในการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางยุทธวิธีได้แบบเอ่อเกือบจะทันทีหรือ near real time ข้อมูลสำคัญสำคัญ เช่น ตำแหน่งของฝ่ายเรา ตำแหน่งของข้าศึกที่ระบบตรวจจับต่างๆ ตรวจพบ สถานะของอาวุธ เส้นทางการบิน หรือข้อมูลอื่น ๆ ที่จำเป็นเนี่ย มันจะถูกแชร์ไปยังทุก ๆ หน่วยที่อยู่ในเครือข่าย Link สิบหก พร้อม ๆ กัน ผลลัพธ์ก็คือ ทุกคนทุกหน่วยไม่ว่าจะอยู่บนบก ในทะเลหรือบนฟ้า จะมองเห็นภาพสนามรบเดียวกัน หรือที่เรียกว่า Common Operating Picture C O P ที่มันครบถ้วนแล้วก็ทันสมัยอยู่ตลอดเวลา ซึ่งอันเนี้ยนะคะถือว่าเป็นการปฏิวัติวิธีการบัญชาการรบไปเลย เพราะมันช่วยให้ผู้บังคับบัญชาสามารถตัดสินใจได้เร็วขึ้น แม่นยำขึ้น แล้วก็การประสานงานข้ามเหล่าทัพก็ทำได้ง่ายขึ้น เร็วขึ้นมาก จากเดิมที่อาจจะต้องรอรายงานทางวิทยุ ซึ่งทั้งช้าแล้วก็อาจจะมีข้อมูลคลาดเคลื่อนไม่ง่าย อย่างที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ค่ะ
อ๋อ ครับครับ ถ้าอย่างนั้นถ้าเราย้อนกลับไปที่สถานการณ์สมมุติเรื่อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เมื่อกี้นี้ ถ้าเปลี่ยนเป็นฝั่งไทยที่ใช้ระบบ Link สิบหก สถานการณ์มันคงจะต่างกันแบบคนละเรื่องเลยใช่ไหมครับ
โอ้ ต่างกันมากเลยค่ะ ถ้าสมมุติว่าระบบราดาร์ของไทยตรวจพบตำแหน่งของ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของฝ่ายตรงข้ามนะคะ ข้อมูลพิกัดเป้าหมายนั้น จะถูกส่งผ่านเครือข่าย Link สิบหก ไปยังเอ่อเครื่องบินรบ Gripen หรือ เอฟสิบหก ที่กำลังบินลาดตระเวนอยู่ หรือที่พร้อมขึ้นบินจากฐาน หรืออาจจะส่งไปให้หน่วยปืนใหญ่ เอ็ม หนึ่งศูนย์เก้า เอ ห้า ที่อยู่ในระยะยิง หรือแม้กระทั่งเรือรบที่อยู่ในทะเล ถ้าเชื่อมต่อ Link สิบหก อยู่ ก็จะได้รับข้อมูลนี้เหมือนกัน ทั้งหมดนี้จะได้รับข้อมูลพร้อม ๆ กันเกือบจะในทันทีเลยค่ะ ไม่ต้องรอการส่งต่อข้อมูลด้วยเสียงผ่านวิทยุหลาย ๆ ทอดเหมือนระบบอนาล็อก
โห หมายความว่าเวลาในการตอบโต้ จากที่อาจจะต้องใช้เวลาเป็นหลักหลายนาที อาจจะลดลงมาเหลือแค่เอ่อไม่กี่นาที หรืออาจจะเร็วกว่านั้นด้วยซ้ำในบางสถานการณ์ ความเร็วระดับนี้ในสนามรบ นี่คือความได้เปรียบที่มหาศาลมาก ๆ เลยนะครับ
ดิจิตอลที่มีมาตรฐานสูงมาก ๆ ทำให้การดักฟังหรือการพยายามจะแทรกแซงข้อมูลเนี่ยทำได้ยากมาก ๆ เรียกว่าแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับฝ่ายที่ไม่มีเทคโนโลยีในระดับทัดเทียมกัน ซึ่งอันนี้ก็ตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงกับวิทยุอนาล็อกของฝั่งกัมพูชาที่เราคุยกันว่า มันแทบจะเปิดโล่งต่อการดักฟังเลย เพราะฉะนั้นการสั่งการข้อมูลทางยุทธวิธี หรือแผนต่างๆ ของฝ่ายไทยที่สื่อสารผ่าน Link สิบหก เนี่ยก็จะมีความลับ แล้วก็มีความปลอดภัยสูงกว่าอย่างที่เทียบกันไม่ได้เลยค่ะ
ครับ ชัดเจนมาก เรื่องความเร็วกับความปลอดภัย แต่ทีนี้การมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอย่าง Link สิบหก แล้วเนี่ย การจะใช้งานมันให้ได้เต็มประสิทธิภาพจริง ๆ ก็น่าจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ
หมายถึงเรื่องของการฝึกซ้อม การบูรณาการให้คนกับระบบ มันทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นจริง ๆ ตรงนี้ของไทยเราเป็นยังไงบ้างครับ เพราะว่ามีแต่เทคโนโลยีอย่างเดียว มันอาจจะยังไม่พอหรือเปล่าครับ
มีเทคโนโลยีดีแค่ไหน แต่ถ้าคนใช้ไม่เป็น หรือระบบมันทำงานร่วมกันไม่ได้จริง ก็ไม่มีประโยชน์สำหรับประเทศไทยนะคะ ก็ต้องบอกว่าเราไม่ได้มีแค่การจัดหาเทคโนโลยีเข้ามาอย่างเดียว แต่ว่าเราให้ความสำคัญกับการฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการฝึกร่วมผสมกับประเทศพันธมิตร อย่างเช่น สหรัฐอเมริกาหรือประเทศอื่น ๆ ในการฝึกที่เรารู้จักกันดีอย่าง Cobra Gold เนี่ยเป็นประจำทุกปี ในการฝึกเหล่านี้บุคลากรของเราทั้งนักบิน ทหารเรือ ทหารบก เจ้าหน้าที่ควบคุมสั่งการ ก็จะได้มีโอกาสฝึกใช้ระบบ Data Link อย่าง Link สิบหก เนี่ยในสถานการณ์จำลองที่มันซับซ้อน ได้ฝึกการปฏิบัติการร่วมกันระหว่างเหล่าทัพของเราเอง แล้วก็ฝึกประสานงานกับกองทัพของประเทศพันธมิตรด้วย สิ่งนี้มันช่วยสร้างความคุ้นเคยความชำนาญ แล้วก็ความมั่นใจว่าเทคโนโลยีที่เรามีอยู่เนี่ยมันสามารถใช้งานได้จริงเต็มศักยภาพในสนามรบ ซึ่งการมีบุคลากรที่เอ่อสามารถใช้ระบบที่ซับซ้อนแบบนี้ได้อย่างคล่องแคล่วและมีประสิทธิภาพ ก็ถือเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่สร้างความได้เปรียบนะคะ อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทางกัมพูชาอาจจะยังตามเราอยู่ นอกเหนือไปจากตัวเทคโนโลยีเองค่ะ
ฟังดูแล้ว Link สิบหก นี้ให้ความได้เปรียบเยอะมากจริง ๆ นะครับ ทั้งเร็ว ปลอดภัย เห็นภาพรวมชัดเจน แต่ในอีกมุมหนึ่ง การที่เราพึ่งพาระบบที่มันซับซ้อนแล้วก็เชื่อมโยงกันหมดแบบนี้ มันมีข้อเสียหรือว่ามีความเสี่ยงใหม่ ๆ เกิดขึ้นมาบ้างไหมครับ อย่างเช่นเอ่อความเสี่ยงจากการถูกโจมตีทางไซเบอร์ หรือว่าถ้าเกิดระบบหลักมันเกิดล่มขึ้นมา มันจะส่งผลกระทบเป็นวงกว้างเลยหรือเปล่าครับ
Link สิบหก เนี่ยก็ต้องมีการลงทุนในการบำรุงรักษาที่ต่อเนื่อง มีค่าใช้จ่ายในการดูแลระบบ แล้วก็แน่นอนว่ามีความเสี่ยงต่อภัยคุกคามทางไซเบอร์ ซึ่งก็ต้องมีมาตรการป้องกันในระดับที่สูงมากๆ เช่นกัน และถ้าหากว่าระบบหลักเกิดขัดข้องขึ้นมาจริง ๆ มันก็ย่อมส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติการอย่างแน่นอนค่ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วนะคะ ถ้าชั่งน้ำหนักกันระหว่างประโยชน์ ความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ที่ได้จากระบบ ซี ทู ดิจิทัลที่ทันสมัยและบูรณาการแบบนี้ กับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นเนี่ย ในบริบทปัจจุบันก็ยังถือว่าประโยชน์นั้นมีมากกว่าความเสี่ยงอยู่มากค่ะ ซึ่งก็เป็นเหตุผลว่าทำไมกองทัพชั้นนำทั่วโลก ต่างก็มุ่งหน้าพัฒนาระบบในทิศทางนี้กันทั้งนั้นค่ะ
ครับครับพอจะเห็นภาพความแตกต่างที่ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ ระหว่างสองฝั่ง
ค่ะ ถ้าให้สรุปเปรียบเทียบกันให้เห็นภาพชัดๆ อีกครั้งนะคะ ฝั่งไทยเราเนี่ยใช้ระบบดิจิทัลเป็นหลัก มี Link สิบหก เป็นแกนสำคัญในการเชื่อมโยงข้อมูล มีการเข้ารหัสที่แน่นหนา ปลอดภัยจากการดักฟัง สามารถแชร์ข้อมูลได้แบบเกือบจะ real time ทำให้เกิดภาพสถานการณ์ร่วม ซี โอ พี ที่ชัดเจน แล้วก็มีการฝึกซ้อมใช้งานระบบอย่างสม่ำเสมอ ทั้งภายในเหล่าทัพและกับพันธมิตร ผลลัพธ์คือเรามีระบบ ซี สอง ที่ค่อนข้างบูรณาการ แล้วก็มีประสิทธิภาพสูง ในขณะที่ฝั่งกัมพูชานะคะ ตามข้อมูลที่เรามีคือยังพึ่งพาวิทยุแบบอนาล็อกเป็นหลักอยู่ ซึ่งก็ขาดการเข้ารหัสที่ดีทำให้มีความเสี่ยงสูงมากที่จะถูกดักฟัง การส่งข้อมูลก็ช้ากว่ามาก ต้องผ่านหลายขั้นตอน การสื่อสารก็ยังเป็นแบบแยกส่วนกันอยู่ทำให้ขาดภาพรวมร่วมกันระหว่างเหล่าทัพค่ะ
ความแตกต่างที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยมันสร้างให้เกิดความได้เปรียบเสียเปรียบกันตั้งแต่ก่อนการยิงเลยนะครับ อย่างที่ท่านผู้เชี่ยวชาญว่าไว้ตอนต้น คือฝ่ายที่รู้ก่อน เห็นก่อน อย่างไทยเนี่ยก็ย่อมจะสามารถวางแผนแล้วก็เตรียมการตอบโต้ได้เร็วกว่า แม่นยำกว่าแล้วก็ปลอดภัยกว่ามากเลย
ใช่เลยค่ะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าเป็นจุดอ่อนเชิงโครงสร้างของฝ่ายกัมพูชาในสภาวะปัจจุบัน และในทางกลับกันก็เป็นความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนมากๆของฝ่ายไทย ซึ่งความได้เปรียบนี้มันเกิดมาจากความเหนือกว่าในระบบ Command and Control หรือสมองของกองทัพนี่เอง ไม่ใช่แค่เรื่องของจำนวนอาวุธหรือคุณภาพอาวุธเพียงอย่างเดียวแล้วค่ะในยุคนี้
ครับ จากการที่เราได้สำรวจข้อมูลเชิงลึกกันในวันนี้ ก็เห็นได้ชัดเจนจริง ๆ นะครับว่าระบบสื่อสารและการควบคุมสั่งการหรือ ซี ทู เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดจริง ๆ ในการสงครามสมัยใหม่ ความเร็ว ความแม่นยำ แล้วก็ความปลอดภัยของข้อมูล กลายเป็นปัจจัยที่อาจจะชี้ขาดผลแพ้ชนะในสนามรบได้เลย
และแน่นอนค่ะว่าความได้เปรียบทางเทคโนโลยีด้าน ซี ทู ที่ประเทศไทยมีอยู่ในปัจจุบัน เหนือกว่ากัมพูชาอย่างมีนัยสำคัญเนี่ย ก็ถือเป็นปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่ส่งผลต่อภาพรวมของสมดุลทางทหารในภูมิภาคนี้อย่างแน่นอนค่ะ
แต่ก็น่าคิดต่อนะครับ ในโลกที่เทคโนโลยีทางทหารมันพัฒนาไปเร็วมากจริง ๆ ทั้งเรื่อง เอ ไอ ที่เข้ามามีบทบาทมากขึ้น สงครามไซเบอร์ สงครามอิเล็กทรอนิกส์ การใช้อวกาศเพื่อการทหาร ความได้เปรียบด้าน ซี ทู ที่เรามีอยู่ในวันนี้เนี่ย มันจะยั่งยืนไปได้นานแค่ไหน การปรับตัวให้ทัน การลงทุนอย่างต่อเนื่อง และก็ที่สำคัญคือ การพัฒนาคนให้ตามทันเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลาเนี่ย บางทีอาจจะกลายเป็นความท้าทายที่สำคัญที่สุดสำหรับทุกๆ กองทัพในอนาคตก็ได้นะครับ อันนี้ก็คงเป็นเรื่องที่เราต้องคอยจับตาดูแล้วก็วิเคราะห์กันต่อไปครับ